มีคู่หนึ่งที่แบบพอถ้าเขาประกาศปุ๊บจะรู้สึกฮะ
แคบหน่อยแคบ
เหรออย่างนี้เลยแม่
เอาวงหน่อยแบบรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก
กลางๆ
คุณผู้ชมฮะเรียกได้ว่าทำเอาชาวโซเชียลเนี่ยต่อมเผือกกระตุกกันยกใหญ่เลยทีเดียวฮะหลังจากที่ทางด้านของ ชมพู่ก่อนบ่ายฮะได้ออกมาบอกว่าจะมีคู่รักในวงการบันเทิงนี่แหละออกมาประกาศเลิกรากันสิ้นปีนี้แน่นอนแต่ที่สำคัญคือคู่รักนี้เนี่ยถ้าประกาศเลิกราปุ๊บโอ้โหทุกคนจะต้องบอกว่าฮะเป็นไปได้เลยอย่างนี้เลยนี่นะฮะคุณ ชมพู่ก่อนบ่ายบอกอย่างนี้เลยไม่รู้เหมือนกันคู่ไหนคุณผู้ชมฮะโอ้โหแต่ว่านะแฟนๆนะฮะแล้วก็ เรียกได้ว่า ชาวโซเชียลนะฮะก็ต่างลุ้นกันยกใหญ่เลยนะฮะแล้วก็แห่เดากันยกใหญ่นะพิมพ์อักษรย่อกันเต็มไปหมดอ้าวคุณผู้ชมฮะเรื่องราวจะเป็นยังไงครับติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผม เรียกได้ว่าทำเอาต่อมเผือกในกระตุกกันเลยทีเดียวแล้วครับหลังจากที่มีเรื่องเมาส์มอยแรงมากเวอร์ลือหึ่งฮะว่าคู่รักคนดังวัยกลางๆนี่แหละคุณผู้ชมเลิกกันแล้วนะฮะพร้อมโปรยอักษรย่อกันเพียบเลยทีเดียวโดยเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมนี่แหละคุณผู้ชมฮะผ่านมาสดๆร้อนๆเลยทำเอาชาวเน็ตไม่ได้หลับไม่ได้นอนขอบตาคล้ำสุดๆงานนี้หูผึ่งกันยกใหญ่ครับเพราะว่าสาว ชมพู่ ธัณย์สิตา สุวัฒน์รัตนกิจนะฮะหรือ ชมพู่ก่อนบ่ายนี่แหละคุณผู้ชมได้มีการพูดถึงการเลิกราของคู่รักคู่หนึ่งฮะส่งท้ายปลายปี 2566 ระหว่างจัดรายการตกมันบันเทิงเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะซึ่งสาวชมพู่ยังบอกอีกนะว่าถ้าบอกชื่อไปเนี่ย โหต้องร้องฮะกันทุกคนเลย โดยสาวชมพู่ฮะบอกว่าแอบกระซิบแต่บอกไม่ได้จริงๆว่าเป็นบ้านไหนสิ้นเดือนธันวาคมนี้มีข่าวใหญ่อีกหนึ่งบ้านที่จะประกาศเลิกส่วนบ้านหนูเองเนี่ยยังลุ้นอยู่ว่าเดือนหน้ามกราคม67จะท้องหรือเปล่า ไม่ได้ตั้งใจนะคะเป็นการนับวันผิดพลาดนิดหน่อยก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าถ้ามาก็มาถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรเพราะมีหมอดูเนี่ยทักว่าลูกสาวมาแน่ส่วนที่เลิกกันเนี่ยนะฮะคู่รักที่เลิกกันเนี่ยเป็นนักร้องหรือดาราเนี่ยขอไม่บอกแล้วกันแต่ถ้าเขาประกาศปุ๊บเนี่ยโอ้โหทุกคนจะต้องบอกว่าฮะเหรออย่างนี้เลยคือตกใจแน่นอนล่ะคุณผู้ชมฮะ นะฮะซึ่งสาวชมพู่ก็บอกว่าเป็นรุ่นกลางๆนี่แหละเขาว่าจะบอกสิ้นเดือนนี้เนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะโอ้โห งานนี้ทิ้งบอมไว้แบบนี้ชาวเน็ตทำงานกันหนักมากเลยทีเดียวออกมาพิมพ์อักษรย่อช่วยกันคิดช่วยกันหาช่วยกันอ่านนะอย่างกับทำงานกลุ่มกันเลยทีเดียวชนิดที่เรียกได้ว่าเรื่องชาวบ้านคืองานของเรานะคุณผู้ชมทั้งนี้เนี่ยก็มีอยู่คอมเมนต์หนึ่งคุณผู้ชมฮะที่ออกมาคอมเมนต์ว่าเดาคู่ดาราช่องน้อยสีกับสามีเด็กงานนี้ตัวแม่มาตอบเองกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมโดยทางด้านดีเจต้นหอมโผล่ไปตอบคอมเมนต์เช่นกันบอกว่าผิดทางด้านชาวเน็ตก็ตอบคอมเมนต์ว่าว้ายขอบคุณที่กระซิบค่ะด้านดีเจต้นหอมก็ตอบคอมเมนต์ว่าถ้าเขาประกาศก็ฝากทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ทุกๆความสัมพันธ์ที่แยกจากกันเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดทุกคู่นั่นแหละค่ะขณะที่เพจบันเทิงชื่อดังเบอร์ต้นๆของเมืองไทยฮะอย่างเพจเจ๊มอย108ไม่น้อยนะฮะมีเรื่องให้เผือกไม่แพ้กันว่าดาราสาว unfollow ลบรูปลบคลิปที่ลงกับผู้แล้วนะทำกรูฟินแฟนคลับอินได้ไม่นานล่าสุดลูกสาวตรู unfollow ลบรูปลบคลิปที่ลงกับผู้แล้วนะอีแฟนคลับทั้งหลายก็ระส่ำกันหมดเรื่องเดียวที่น้องถอยคือเรื่องผู้หญิงแฟนคลับกล่าวตรูต่อให้เข้มแข็งแค่ไหนก็ต้องการคนตบไหล่เพราะไม่มีความสำเร็จใดคู่ควรกับความโดดเดี่ยว #อีพิมเมียผู้ทั้งวงการ ก่อนที่ต่อมานะด้านเพจเจ๊มอยจะโพสต์ต่อในคอมเมนต์บอกว่าแฟนคลับใจเย็นๆอย่าเพิ่งคิดกันไปไกลนางอาจจะแค่งอนกันพร้อมกับแปะคอมเมนต์ของชาวเน็ตว่าน้องเป็นเด็กมีเหตุผลไม่ทิ้งอะไรให้คนค้างคาใจคิดว่าสองคนคงคุยกันเป็นอย่างดีแล้วเรื่องเดียวที่น้องจะถอยเนี่ยคือเรื่องผู้หญิงคิดเหมือนกันเลยค่ะเรื่องเดียวที่น้องรับไม่ได้มีเรื่องเดียวหลายคนก็คงเห็นน้องคงไปรู้อะไรมากำลัง in love เลยจ้างื้อกำลังฟินเลยไม่นะทำไมอ่ะฉันรักคู่นี้เตือนมาตามกดไลค์ทุกช่องทางเสียดายยูทูบเบอร์ไหมอ่ะอ้าวเรือล่มแล้วหรืออุตส่าห์เชียร์ งานนี้ไม่รู้คู่ไหนเป็นคู่ไหนแล้วนะสิคุณผู้ชมงงกันไปหมดแล้วยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วว่าคู่รักจะออกมาประกาศเลิกราคู่ไหนที่จะออกมาพูดออกมาประกาศสิ้นปีนี้ต้องรอติดตามแหละคุณผู้ชมฮะ TOP DARA ไม่พลาดนะมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะครับ